งอแล้วว่าโอโอ โอ โอนายโยโอลือ ลือโยแล้วงอรัก งอรักงองาม อามเอ้ยเอ้ยอามเอ้ย สมจิตสิ้นปัตตลุงมุ่งสร้างสรรค์ ประชาสัมพันธ์งานทั้งหลาย ให้เกิดผล ทรงก้าวสานทรงความรู้แล้วสู่มวลชน ให้ทุกคนเราก้าวหน้า เอ่ยสตาพล แล้วให้ทุกคนเราก้าวหน้า เอ่ยหน่วยเอ่ยสตาพล ที่นี่บ้านมโนราสมจิตศิลป์ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อสมจิตกล้าคงค่ะ โนราสมจิตศิลป์สอพินปันพัทลุงค่ะ แนวคิดที่ได้ทำตรงนี้ก็อยากสืบสาน ให้กับรุ่นน้องทุกๆคน หรือรุ่นลูกทุกๆคน จะอนุรักษ์ไว้ให้อยู่คู่ เมืองไทยต่อไปค่ะ วัฒนธรรมไทยเราทิ้งกันไม่ได้ นะคะ ถ้าใครอยากมีความรู้ให้มาที่บ้านมโนราสมจิตได้เลย จะสอนให้ทุกอย่างเลย มีทั้งเสิร์ชและก็ทั้งร้อยลูกปัดทำให้ทุกอย่าง สอนให้ทุกอย่าง สอนปี่ด้วย และก็สอนรำมโนราด้วย สอนกับกลอนด้วย สอนทุกอย่างค่ะ ถ้าใครอยากจะซื้อ ผลิตภัณฑ์ ของขวัญของฝากมาที่บ้านมโนราสมจิตได้เลยค่ะสร้อยแขวน เที่ยวก็ได้ ใส่มารำมโนราก็ได้ค่ะ มีทุกอย่างเลย ไม่ขาดของที่ระลึกนะคะ แล้วก็ราคาก็ไม่แพงด้วย ค่ะ เชิญได้เลยนะคะ เพราะว่าของนี้ ลุงกับป้านั้นทำมาด้วยฝีมือ แล้วก็คิดค้นมา จนถึงปัจจุบันตอนนี้เลยค่ะ แล้วก็ฝากติดตามผลิตภัณฑ์บ้านมโนราสมจิตด้วยนะคะ ค่ะ ขอขอบคุณมากมากค่ะ